ถ้ามองกลับไปก็ อีกมุมหนึ่งก็เสียดายเหมือนกัน
เสียดาย
ครับ
ที่ไม่อยู่ญี่ปุ่นต่อ
ที่บอกครับวิธีการเล่นหรือว่าแท็กติกของฟรอนตาเล่เนี่ยมันผมก็มองว่ามันไม่เอื้อกับวิธีการเล่นของเจอยากให้
ครับ
เคารพแล้วก็เข้าใจ
ครับ
วิธีของ
นักฟุตบอล
แนว วิธีของนักฟุตบอลแล้วก็การตัดสินใจของเจในครั้งนี้ด้วยครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงบอล-เบิร์นเหินกระแสครับผมซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสของการย้ายทีมของเจชนาธิปเนี่ย
ครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้
ร้อนแรงมากครับเต็มฟีดเต็มทุกข่าวทุกสื่อไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นไงบ้างเพื่อนมองเป็นไงมุมมองที่เจย้ายกลับมา
ใหญ่ แรงมาก ก็ผมว่าสำหรับบอลไทยนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากอาจจะทำให้ ลีกบูมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
คือได้คือการมีมันก็เหมือนเจลีกอ่ะมันก็มีช่วงหนึ่งที่นักฟุตบอลเจลีกตัว
ครับ
top ๆเนี่ยไปเล่นยุโรป
ครับ ใช่
แต่เจลีกเองก็รู้สึกว่า อยากให้อยู่เพื่อพัฒนาและสร้างสีสัน
ครับครับใช่ประมาณนั้น
คือมันก็มีทั้งได้และเสียใช่ไหมครับส่วนในไทยเนี่ยในของไทยเนี่ยเราก็โชคดีที่ได้คือเราอยากส่งเสริมแหละนักเตะที่ไปเล่นต่างประเทศ
ครับครับครับ ครับ ครับ
แต่ว่าพอได้เจกลับมาซึ่งมันมีเหตุผลหลายอย่างหลายปัจจัยนะแต่พอเจกลับมามันก็ทำครับ
เพราะ ว่าเขายังอยู่ในช่วงพีคอยู่ ด้วย
ครับ ก็เราคงเห็นแหละว่าเจไม่ได้เล่น
ครับ
ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับก็เลยพอกลับมาที่ไทยเนี่ยผมว่าสิ่งแรกเลยที่ไทยจะได้ก็เหมือนที่ไมค์พูดว่าไทยลีกเราเนี่ยจะได้นักเตะคุณภาพกลับมายกระดับ
ครับ ยกระดับแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ถ้ามองกลับไปก็ อีกมุมหนึ่งก็เสียดายเหมือนกัน
เสียดาย
ครับ
ที่ไม่อยู่ญี่ปุ่น
เป็นไงนักฟุตบอลเนี่ยถ้ามัน ไม่ค่อยได้ลงอ่ะ รู้สึกยังไงเป็นยังไง
เรารู้อยู่แล้วทั้งสองคนเลยเราเคยผ่านจุดนี้ไปแล้ว ความมั่นใจ
ครับ
ความฟิต
ครับ
เพราะแล้วความฟิตมันจริงๆแล้วทุกคนคิดว่าเฮ้ยความฟิต
ไม่ก็ซ้อม แฟนบอลอาจจะมองว่า ซ้อมอยู่ไหมซ้อมทุกวันนะ
คืออะไร มันบางทีอยู่ในสนามอาจจะเป็นแบบเซนส์บอลนิดนึงแล้วแบบวิ่งได้มันไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอาจจะเป็นแค่แบบ
ครับ ครับ
reaction นิดนึง
ครับ
speed ต้นนิดนึง
จังหวะการตัดสินใจด้วยนะความช้า
แล้วก็ครับแล้วก็แบบความกดดัน
ครับ
มันทำให้มีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง
ครับ คือถ้ามันไม่ได้บ่อยๆเอางี้ดีกว่า
ครับ
อธิบายให้เห็นภาพก็คือว่าต่อให้เราซ้อมอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
ต่อให้เราซ้อมแบบ 100% เท่าไหร่
ครับไม่
ความเข้มข้นในการของแข่งกับซ้อมมันคนละเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนานๆนักฟุตบอลบางคน
ครับคนละเรื่อง
เห็นนักเตะเปลี่ยนลงมาใหม่แล้ววิ่ง speed ไปครั้งสองครั้งแล้วแบบหอบแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเปลี่ยนลงมาใหม่ทำไมหมดเร็วเพราะว่ามันปรับเรื่องของ
ครับครับ ครับ
speed ของเกมไม่ทันเหมือนกันครับถ้านักเตะไม่ได้ลงบ่อยๆมันก็จะ
ครับ
โอ้สำหรับถ้าเป็นตัวผมนะ หนึ่งแหละแบบจังหวะไม่ได้ละจังหวะกว่าจะมาจับจังหวะของจะปรับจังหวะได้เคยจ่ายลูกนี้ได้ก็
ครับ ครับ
อาจจะต้องใช้2-3 ครั้งถึงจะทำได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบหายใจอย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็จะ
ยิ่ง
โอ้ยาก
สไตล์การเล่นของเจด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบออกตัวแรงแบบ
ออกตัวแรงแบบใช้ agility ability ครับ
ปีเลี้ยงบอลครับใช่
คือเจกับคอนซาโดเรซัปโปโร
ครับ
ก็โดดเด่นมากๆนะครับเป็นตัวหลักแล้วก็โดดเด่นเป็นต้องบอกว่าเป็นตัวสำคัญ
ครับ ของทีมครับ
ของทีมเก่าอยู่แล้วนะครับแล้วคราวนี้จนฟรอนตาเล่เนี่ยซื้อมาทุ่มเงินซื้อมา
ครับ
เป็นนักเตะไทยที่แบบมีค่าตัวถือว่าเยอะในฟุตบอลเจลีก
เยอะ ของเจลีกด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่
ใช่
คนไทย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ
ทำไมเจถึงไม่ประสบความสำเร็จกับฟรอนตาเล่
อาจจะมีหลายหลายอย่างนะครับอาจจะเป็นวิธีการเล่นของทีม
อืม
ด้วยแล้วก็นักเตะในทีม
ครับแต่พอคราวนี้อย่างที่บอกนะครับวิธีการเล่นหรือว่าแท็กติกของฟรอนตาเล่เนี่ยมันผมก็มองว่ามันไม่เอื้อกับวิธีการเล่นของเจ
ครับครับ
ครับเพราะเจเนี่ยเจต้องเป็นคนที่มีบอลเยอะๆต้องเป็นคนที่
ครับ
เริ่มเกมรุกของทีมซึ่ง
ครับเบอร์ 10 เขาทำให้เขาเล่นเบอร์8มันก็ไม่ใช่
เบอร์ 10 นะ อืม มันไม่ใช่ตำแหน่งของเขาด้วยครับ
สไตล์เขาแบบ box to box ก็
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเป็นเรื่องของวิธีการเล่นแหละรวมถึงเพื่อนร่วมทีมสไตล์การเล่นของเพื่อนร่วมทีมด้วยก็เลยทำให้เจแบบ
ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็
อืมครับ
ต้องย้ายกลับมานะครับแต่เจเนี่ยก่อนที่จะมากลับมาไทยลีกตอนนั้นคิดว่าคงจะอยู่สู้ต่อไหมหรือยืดกลับมา
จริงๆแล้วแต่เราไม่รู้ รายละเอียดทุกอย่าง
detail นะ
detail ทุกอย่างเราไม่รู้แล้วสุดท้ายผมว่าเจ เรื่องฟุตบอลมันฉลาดอยู่แล้ว
ครับครับ น่าจะเลือก choice ที่ดีที่สุดแล้วแหละ
มันน่าจะใช่ใช่สำหรับเขา
ครับ
แล้วก็เขา ยังไงก็เราเป็นนักฟุตบอลอยู่ดีเราชอบรักฟุตบอลเราอยากเล่นฟุตบอล
ครับ ครับครับ ครับ
นั่นแหละเขาจะกลับมา อยู่ BG
ครับ
เล่นตัวจริงตลอด
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแล้วก็กลับให้ฟอร์มแบบเหมือนเดิม
ครับ
ก็ ก็เป็นสิ่งที่ดี
คือผมก็มองเหมือนไม้นะมันอาจจะมีหลายเหตุผลคือบางคนอาจจะเสียดายว่าแทนที่จะอยู่เจลีกต่อแต่อยู่แล้วมันไม่ได้เล่นมันไม่ได้ลงความมั่นใจตัวเองก็ไม่มีความมั่นใจของเพื่อนร่วมทีมความมั่นใจของโค้ชต่อตัวเจเองก็ไม่มีมันอยู่ไปแล้วมันเราเป็นนักฟุตบอลอ่ะเราอยากเล่นครับต่อให้เราผมเคยมีเหตุการณ์นี้กับตอนที่อยู่บียู
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ อืม ครับ
ประธานสโมสรเองหรือแม้กระทั่งโค้ชมาโน่เองไม่อยากให้ผมย้ายนะแต่ผมรู้สึกว่าผมมีดีกว่านี้ผมเล่นได้เยอะกว่านี้แต่คือผมเล่นน้อยเกินไปเราก็ประเมินตัวเองทุกอย่างดีหมดใกล้บ้านเงินเดือนดีโบนัสดี
ครับ อืม อยากเล่นเออ อืมอืม ครับ ครับ ครับ
สวัสดิการดีทุกอย่างแต่ผมก็ทีมดีเพื่อนร่วมทีมดี
ทีมดี teammate เออ
teammate ดีดีดีหมดเลยแค่เสียอย่างเดียวแค่ไม่ได้ลงเล่น
ครับ ครับ
แค่นี้เองไม่ลงเล่นมากพอแค่นี้เหตุผลแค่นี้มันทำให้คนที่รักฟุตบอลอย่างเราทำให้นักฟุตบอลอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็ เลือกที่จะไปอาจจะไปไกลหน่อยไปไกลขึ้นแต่ว่าได้ลงเล่นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักของนักฟุตบอลนะ
ไม่ไหว ผมไม่อยากให้ทุกคนคิดในภาพแบบ positive ดีกว่า
ครับครับ
เฮ้ยเจ๊กลับมาเล่นนี้เอ้ย
ครับ
สู้หน่อยไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ที่นู่นต่อดีกว่า
อ่าอ่า อืม
ญี่ปุ่นคุณภาพลีกดีกว่าไม่อยากให้
แล้วไงอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ
มันไม่ได้ลงนะครับ
ทุกผมก็เชื่อว่าทุกแฟนบอลไทย
ครับ
อยากให้แฟนบอลไทยคิดแบบนี้นะอยากทุกคนอยากเห็นลวดลายของเจหมดแหละ
ครับ
แม้กระทั่งต่อให้กลับมาเล่นไทยลีกเนี้ยก็ยังได้เห็นเผลอๆได้เข้าไปดูใกล้ๆด้วยโอเคเจกลับมาตั้งหลักใหม่เล่นสร้างผลงานให้ดีพา
ครับ ครับ
BG ประสบความสำเร็จหรือเผลอๆไปเล่นกลับไปเล่น
ครับ
AFC Champions League
ครับ
ย้ายไป
เวทีใหญ่
ลีกอื่นยังได้เลยเวลายังมีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้มองในแง่บวกมากกว่าแล้วก็อยากให้
ครับ
เคารพแล้วก็เข้าใจ
ครับ
วิธีของแนว
นักฟุตบอล
วิธีของนักฟุตบอลแล้วก็การตัดสินใจของเจในครั้งนี้ด้วยครับสิ่งที่
ครับ ครับ
BG จะได้จากเจชนาธิปเนี่ยจะได้อะไรจากเจบ้าง
โอ้ ประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์นะอันนี้สำคัญแล้วก็
สำคัญ
mindset
ครับ
เขาเล่นต่างประเทศแล้ว mindset ก็ไม่เหมือนคนไทยคุณภาพ
คนไทยละ ครับแน่นอนฝีเท้าเจนะ
โอ้ยมันยก
ยกระดับได้อยู่แล้วครับครับ
ระดับทีมได้อยู่แล้วแน่นอน
ยิ่งมาโอเคแหละถ้าใครพูดว่าเจลีกคุณภาพสูงกว่าไทยแน่นอนขณะเจเล่นที่นู่นพิสูจน์ตัวเองมาแล้วได้สบายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แค่ปีนี้โอเคอาจจะเกิดอะไรขึ้น
นิดเล็กน้อย
ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายิ่งกลับมาไทยที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้วด้วย
ครับ
แล้วมีเขาเรียกอะไรมีเลเวลที่มัน up ขึ้นไปแล้วกลับมาเล่นครั้งนี้ก็ผมก็เชื่อว่าผมน่าจะ
ครับ
ทุกคนอยากเห็นอ่ะแล้วก็
ครับ
BG ก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
โอเคแล้ว มองถึงภาพ BG เนี่ยได้มีธีรศิลป์อยู่แล้ว
ครับ
มีสารัตมีพิธิวัฒน์มีทีมชาติก็ต้องบอกว่าเต็มทีมครึ่งทีมเลยแหละ
เยอะพอสมควร ครับ
แล้วการได้ชนาธิปมายกระดับเนี่ย BG ลุ้นแชมป์ได้ไหม
ครับ ผมว่าต้องอย่างนั้น
ต้องลุ้นแชมป์นะ
ผมว่าต้องอย่างนั้นนะ
ใช่ไหม เสริมขนาดนี้นะครับต้องลุ้นแชมป์ต้องลุ้นแชมป์
เริ่มขนาดนี้ครับต้องอย่างนั้นแล้วผมมั่นใจว่าเขา ผู้ใหญ่ ที่ BG คิดแบบนั้นอยู่ดี
ครับ ครับคือผมมองก่อนหน้านี้แล้วต่อให้ไม่มีเจทีมอย่าง BG นะ
ครับต้อง
คุณเคยอยู่มาเราอยู่มาต้องลุ้นแชมป์ทุกปีนะ
ทุกปี ต้อง ลุ้น ทุกปีมัน
ซึ่งผมก็เชื่อว่า
ครบหมดนะ
ใช่ซึ่งผมก็เชื่อว่าเป้าหมายของ BG เนี่ยลุ้นแชมป์อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าโอเคในเรื่องของผลงาน
ครับ ครับ
มันก็อาจจะ เหนื่อยกับ
ครับ
ผลงานที่เฉยแต่จริงๆอ่ะด้วยงบประมาณด้วยความพร้อมสนาม
ครับทุกอย่าง
ซ้อม facility ต่างๆตัวผู้เล่นขุมกำลังคือมันลุ้นแชมป์ได้ทุกปีอยู่แล้ว
ครับ โอ้นี่ ต้องแบบนั้นต้องแบบนั้นนะครับ
ครับโอเคชนาธิปเนี่ยกลับมาที่ชนาธิปสุดท้ายแล้วชนาธิป
ครับ
คลาสฟุตบอลเนี่ยเหนือกว่านักเตะไทยเยอะไหม
ครับโอ้เยอะ พอสมควร
อ่ะพูดสองภาพเหรอตั้งแต่ก่อนไป อ่ะเราพูดก่อนไปก่อนไปนี่ก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
ก็เหนื่อยกว่าอยู่แล้วแต่ไปต่างประเทศมันทำให้ Mindset หนึ่ง mindset แล้วก็
เพิ่มเข้ามาด้วย
วิธีการเล่น
อืม
แท็กติกทุกอย่าง
ครับครับ discipline วินัยระเบียบวินัยอีก
มันทำให้เออ ใช่โอ้ยเยอะ
ก็อย่างที่บอกนะครับเจชนาธิปทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นนักเตะตัวรุกของไทยที่แบบว่าเป็นเบอร์หนึ่งของไทยอยู่แล้วล่ะนะครับคุณภาพ
ครับ ครับ
ซึ่งก่อนไปเนี่ยก็ขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วกลับมาเนี่ยการเราไปเห็นอยู่เจลีกโอเคลีกมันเข้มข้นมันอาจจะแข็งแกร่งกว่าไทยเจกับซัปโปโรภาพที่เราเห็นปีที่แล้วก็ทำได้ดีขนาดนั้นแล้วอ่ะก็ยังไงก็ติดตามเอาใจช่วยนะผมว่าชนาธิปเองก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะกลับมายกระดับไทยลีก
ครับ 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 ครับ
ซีซั่นหน้าได้ดีนะครับรวมถึงแฟนบอลบีจีก็
ครับ
น่าจะมีความหวังมากขึ้นในการที่จะกลับมาลุ้นแชมป์
ผมว่าดีสำหรับทีมชาติด้วยเขาจะได้เล่นต่อเนื่อง
เล่นต่อเนื่องใช่ถูกต้องถูกต้องนะครับก็เอาใจช่วยเจชนาธิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสโมสรบีจีด้วยนะครับในฐานะนักฟุตบอลเก่าของ
ครับ ครับผม
BG ทั้งสองคนนะครับโอเค
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพจ
ครับ
ฟุตบอล ฟีล แฟนนะครับรายการฟุตบอลที่จะทำให้แฟนบอล รู้และเข้าใจถึงฟุตบอลมากขึ้นนะครับก็วันนี้หมดเวลาไปแล้วครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ
ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็
ครับ
Instagram ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับผม
เราสองคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีธนโชติ Built-in Design ลงตัวทุกการตกแต่งตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน เพื่อบ้านที่สวยงามของพวกคุณ ต้องทีมงานธนโชติ Built-in Design รับประกันงาน 1 ปีเต็ม